สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Xavi Simons นะ ตัวนี้ส่วนสูง5ฟุต10 ถนัดเท้าขวา skill move 5ดาว แล้วก็ weak foot 5ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด 2 option นะ option แรกจะเป็น Hawk และก็ option ที่2เนี่ยจะเป็น Hunter ส่วนตัวผมคิดว่าใส่อะไรก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยครับ ส่วน role เนี่ยในตำแหน่ง CAM ก็จะมี Shadow Striker plus plus กับ Playmaker plus plus นะ ส่วน LW ก็จะมี Inside Forward plus plus ครับ แล้วก็ในส่วนของ Play Style Plus เนี่ยก็จะมี Finesse Shot Plus Low Driven Shot Plus แล้วก็ Incisive Plus นะ ส่วน Play Style ปกติก็จะมี Tiki Taka Technical Rapid Flair First Touch Trickster Quick Step แล้วก็ Trivela ครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม gameplay เนี่ย หากใครสนใจเติม coin เกม EAFC 25 แบบปลอดภัยเนี่ย ต้องร้านนี้เลยนะ 15 COIN THAILAND ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ย มี coin แถมให้ด้วย ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ส่วนใครที่สนใจเติม point เขียวเกม EAFC 25 ต้องร้านนี้เลยนะ OverTopup ร้านรับเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สะดวกปลอดภัย และที่สำคัญราคาถูกสุดๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นกันครับ ลองยัดนู่นก่อนดิปึ๊บ ล่างมา บนมา ล่าง ไป ซิมอน อุ้ยใหญ่ใหญ่โอ้โห ผมว่าเอาจริงต้องคุณเป็น Shadow Striker เว้ยเดี๋ยวลอง boost speed ดิ คือ speed boost ไม่ได้ดีมากแต่ speed เอาไวเว้ยโอ้แต่แบบ left stick ดูดิ โอ้ dancing dancing ซีมอนเลย โอ้ my god ไปได้อยู่ ไม่สน อุ้ยโห dribbling ดีมาก dribbling ดีมาก คือแบบจังหวะเล่นในกรอบอะไรแบบเนี้ย ถ้าเซิร์ฟหน่วงนะโห ตัวนี้ถือว่าแบกใช้ได้อะเอาใหม่ มาโชว์ dribbling ใหม่ดิ อู้ไม่ต้องแล้ว อันนี้จอจอไม่เหลือ แล้วแอนิเมชันเนี่ยมันเท้าซ้ายเท้าขวาอะไรพวกนี้มันยิงติดเขียวง่ายมากเลยเว้ย บอลท้าย นาที45 ไปดันไลน์มา หนึ่ง สอง สามซีมอน หยุดหนึ่งที มาดิ มาดิ ทีเวล่าอุ้ยหลอกหัวทิม แต่การไปกับ skill อ่ะโห ตัวนี้ผ่านเลย แล้วก็มันคู่มือการใช้งานเหมือนมูเซียล่าเลยเว้ย โอเค เตรียมสวนกลับมา ซีมอน ไป ไม่ล้ำด้วย Incisive ทำงานว่ะ เรียบร้อยได้อีกหนึ่ง assist คือ CAM ที่มี Incisive ผมบอกเลยว่ามันโกงมากๆเว้ย คือแบบผมโคตรชอบอะบนมาละ โอเค ปิดสวยมาก ลองปั่นดื้อๆดีปะหาเหลี่ยมให้มันแป๊บหนึ่งแกล้งเลี้ยงจี้กันอุ้ยทีเวลาได้นะ โอ้เรียบร้อยว่ะ หาเหลี่ยมทีเวล่าอะไรพวกนี้มันง่ายมากเลยเว้ย แล้วคือมันจะดูจับทางยากเพราะแบบทีเวล่าก็ได้ปั่นทองก็ได้อะ perfect เต็มตัว สวนกลับงานไว ไป นั่นแหละ สิ่งนี้คืออะไรที่โกงมากๆ วนกลับมา มูเซล่าเอ้ยไม่ใช่ ชาวี่ซีมอน อ่ะ บอล low ปั่นแล้วกัน สูตรนี้เอาไปใช้นะ คือแบบ ใครที่ไอ้ finesse shot ไม่เก่งอ่ะ ผมคิดว่า โอเค ลองบอล low ช่วยดู มันทำให้แบบโอกาสเข้าเยอะขึ้นจริงอ่ะ ยัดก่อน ซิ่งเลย ซีมอน นำทางไป ปึ๊บ ดึงไปก่อน ไอ้ยาได้อยู่ลูกดื้อ ไปไงต่อดีวะ อ่ะ step over one bar เออเนี่ยได้โชว์ลูกดื้อเต็มๆแต่ถามว่าลูกดื้อมันเยอะไหมผมว่าไม่เยอะมากเว้ย AI มันแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแต่ก็พอทำได้อะ ปึ๊บนั่นแหละ อู้ speed ไม่น่าถึง โอเคแย่งได้ก่อนหมดครึ่งแรกซิ่งมาแล้ว เดี๋ยวลองยิงเข้าข้อดิ เนี่ยลูกมันดูแบบแรงแล้วติดเขียวง่ายมากเลยผมยิงแบบหลุดเดี่ยว10ครั้งโอกาสติดเขียวแบบ 8-9 ครั้งเลย โอเค2 assist ติดเลยเปล่า ขึ้นมา ล่าง ล่าง ไม่ไหววะอุ้ยได้อยู่ มาแล้วซีมอน reverse one bar แอนิเมชันเวลาแบบ reverse elastico เงี้ยโอ้โหโคตรฟินมันตามจอยดีมากอะ โอเคปั๊มบอลโอ้บางทีก็มีจังหวะปั๊มบอลไงเห็นปะเผลอๆได้3ลูกติดนะเนี่ย ล่างมา reverse ใหม่ ดึงเข้ามา ปั่นบ้างดีกว่าโอ้หลากหลายมากเห็นปะจะ one bar จะปั่นจะ trivela จับทางยากจริงวะ มีคนติดแอคแล้ว มาเราทำโทษดิ ไปดิ โอ้ my god อันนี้ไม่ล้ำแน่นอน ปึ๊บโอ้โหดูดิถ้ามีจังหวะ first time through ball นะโอ้โห คือแบบมันเนียนมากเลยเว้ย ไล่มาเตรียมตัวยัดเลย1 2เตรียมตัวซีมอน บน ไม่ไหว ปัดลงล่างซีมอนเชื่อมต่อ R1x ปึ๊บ ลิงได้ดีมากเลยเว้ยอ่ะตรงนี้มีช่องปั่น เรียบร้อยทำโทษ คือสร้างสรรค์เกมแก้เพจแบบ ถ้าเต็ม10ผมให้แบบ9เลยอะ perfect รอตัดตรงนี้แหละนั่นแหละสวยมาก หาตัวเชื่อมแป๊บหนึ่ง นั่นแหละช่องนี้เลย โอ้โหโคตรสวยเลยว่ะ ชิปไป อันนี้สวยมากเลยเว้ยอันนี้คือแบบ passing ดีมากๆเลยเว้ยหลุดเดี่ยวไปเลย กดมา perfect ขึ้นมาล่าง ซีมอนเต็มตัว ซีมอนเต็มตัวนะ ไม่ได้ละ อุ้ยได้วะ แบบนี้ขอเขียวหรือเปล่าโอ้โหมูเซล่าคมจัดถ้ามี2ตัวนี้แล้วเล่นแบบ 4-2-2-2 โคตรโกงอ่ะแบบตัวซ้ายซีมอนตัวขวามูเซล่าโอ้ perfect ล่างมา ปากแป๊บหนึ่ง ล่างวิ่งมูเซล่า หาจังหวะหล่อเล่นไม่จ่ายหรอก ปั่นแทนโอ้โหลูกแม่งดูดเข้าไปเลย ปั่นโกงจริงว่ะคือแบบโอกาสติดเขียวเยอะด้วยเว้ย โอเค perfect มาเดี๋ยวลองวิ่งดู แทงมาเลย ได้ปะ อุ้ย ถือว่า trigger หลอกไปแล้วกัน โอ้โห ปั่น ปั่นไม่ต้องเขียวเลยเว้ยโอ้โห แต่แบบ finesse shot ฟินจริงว่ะ ขึ้นมา เล่นเร็ว อุ้ย อันนี้ได้ว่ะ OverTop เวอร์ไป เซ็งเลยว่ะ โอเคได้อยู่ เมื่อกี้คือแบบผิดตัวทีจบเลย อันนี้แหละ assist งามๆ through ball ไปฝึก overtop เลียดผมว่าแบบได้ใช้ซีมอนแบบเป็นประโยชน์แน่ๆอะ เจสวย เกมสวนกลับเอาหน่อย เขาต้องเปิดแรกแล้ว มันได้เล่นเกมสวนกลับเยอะขึ้นแล้ว โอเค ไม่ล้ำใช่ไหม โอ้ perfect มาก แบบนี้ คอนบาร์ไม่สน รอเขาขยับโกดีกว่าโอ้แต่ได้ assist เยอะมากเลยสำหรับบทสรุปของ Xavi Simons เนี่ย ผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9.5 ครับ shooting ผมให้9ถึง9.5 passing ผมให้ 9.5 dribbling ผมให้ 9.5 แล้วก็ physical ผมให้ 8.5 ครับสำหรับข้อดีหลักๆของ Xavi Simons เนี่ย สิ่งที่ผมคิดว่าผมชอบสุดเนี่ยคือความ balance ของ stat อะคือมันอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น pressing shooting passing dribbling อะไรพวกเนี้ยมันสมบูรณ์แบบมากๆ แล้วก็ในส่วนของ play style plus เนี่ยก็ดีมากๆ มีทั้ง finesse shot low driven shot แล้วก็ incisive pass เนี่ยทำให้ตัวเนี้ยยืน CAM ได้แบบ perfect จริงๆครับ ส่วน pressing อ่ะถึงแม้ว่าซีมอนจะไม่ได้มีพวก quick step plus หรือว่า rapid plus อะแต่เอาจริงๆนะ speed boost มันถือว่าใช้ได้ แล้วก็ speed โดยรวมเนี่ยถือว่าใช้ในระยะสั้นได้ดีมากๆ เพราะว่าตัวนี้เป็น explosive ส่วน shooting เนี่ยเอาจริงๆนะผมมีโอกาสหลุดเดี่ยวแบบยิงไม่เข้าก็มีบ้าง แต่ว่าตัวนี้มันมีทั้ง finesse shot low driven shot เนี่ยทำให้ตัวซีมอนเนี่ยมันจับทางยากมากๆเช่นกัน ส่วน passing เนี่ยในตำแหน่ง CAM เนี่ยผมบอกได้เลยว่า incisive pass เนี่ยต้องมีแล้วตัวนี้มันมี incisive ทอง จังหวะขึ้นเกมแก้ press แล้วกดสามเหลี่ยมมาเนี่ยตัวซีมอนมันทำให้เกมสวนกลับเนี่ย flow มากๆเลย และมากันที่ในเรื่องของ dribbling บ้างนะ ตัวนี้ถ้า test left stick นะผมบอกได้เลยว่าผ่านฉลุย แล้วตัวนี้ที่สำคัญนะมี skill move 5ดาวเข้ามาทดแทนทำให้ตัวนี้สามารถสร้างความแตกต่าง แล้วก็เป็นตัวที่ดูจับทางยากมากๆในกรอบ ส่วนการไปกับ skill move ของซีมอนเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามัน responsive มากๆเลยเว้ยแอนิเมชันมันดูไวแล้วก็แบบค่อนข้างจะต่อเนื่องได้อะและสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของ physicality นะเอาจริงตรงนี้ผมคิดว่าผมผิดหวังนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเป็นตัวที่เสียบอลใกล้ตัวไม่ค่อยปั๊มคืนเนี่ยแต่มันก็พอมี AI ที่ดีนะแต่ว่าถ้าเทียบกับมูเซียล่าเนี่ยผมคิดว่า AI สู้มูเซียล่าไม่ค่อยได้ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะผมจะเอา Xavi Simons ตัว Team of the Season Honorable Mention ตัว Objective เนี่ยมาเปรียบเทียบกับจามามูเซียล่าตัว Team of the Season ในราคา 500,000 นะสำหรับคุณภาพของทั้งสองตัวนะถ้า 2 ตัวนี้มาเทียบกันเนี่ยผมคิดว่าคู่มือการใช้งานก็คล้ายกัน stat ก็คล้ายกัน แล้วก็เป็นตัวที่ผมมองว่าเล่นในกรอบได้ดีไม่แพ้กัน ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยผมคิดว่าถ้าตีราคาซีมอนได้ผมคิดว่าราคาคงเท่ากับมูเซียล่าประมาณ 500,000 แล้วกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยถ้าซีมอนกับมูเซียล่านะผมคิดว่าราคา 500,000 เนี่ยคือถือว่าถูกมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่สารพัดประโยชน์จริงๆอ่ะส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มค่าเนี่ยจริงๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมให้เลย 10 เต็ม 10 เลยแล้วกัน เพราะว่าเป็นตัวที่ใช้งานจริงได้ดีมาก playstyle มีประโยชน์ยังไงตัวแบบนี้มันหายากมากๆ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมก็จะเอา Xavi Simons ตัว Team of the Season Honorable Mention เนี่ยมาเปรียบเทียบกับจามามูเซียล่าตัว Team of the Season อีกครั้งหนึ่งนะคือสำหรับ 2 ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าผมพูดพร้อมๆกันไปเลยเพราะว่าความสามารถทุกอย่างมันใกล้เคียงกันมากๆ คือถ้าจะสรุป tier list สั้นๆเนี่ยสองตัวนี้แน่นอนผมมองว่าอ อยู่ S tier ได้ทั้งคู่ และก็ที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าถ้ามี CAM ตัวไหนเก่งกว่าตัวซีมอนหรือว่ามูเซียล่าเนี่ยขึ้นไป S บวกได้เลย เพราะว่า 2 ตัวนี้ผมคิดว่าผมให้เป็นมาตรฐาน S tier กลางๆ ถึงบนๆได้เลย และสุดท้ายเนี่ยถ้าใครสมมติว่าเล่นวินไม่ถึงซีมอนจริงๆอ่ะผมคิดว่าไปซื้อมูเซียล่าก็ได้ เพราะว่ามันไม่ต่างกันเลยเว้ยแล้วก็เป็นตัวที่ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆเหมือนกัน ส่วนใครที่ได้ซีมอนเนี่ยเอาจริงๆผมมองว่ามัน save ไป 500,000เลยเป็นตัวที่คุ้มค่าเหนื่อยมากๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากพัฒนาฝีมือหรืออยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้นเนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT ROSSI เนี่ยเปิดรับสอนแบบตัวต่อตัวเลยนะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถทัก inbox Facebook เพจ FUT ROSSI มาได้เลยครับบ๊ายบาย